ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน ประจำปีงบประมาณ 2565 การประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงของ นางสาว Krittaya Chanchaew ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านตาแตรวทับดัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 นางสาว Krittaya Chanchaew เกิดเมื่อวันที่ 3 มีนาคม 2518 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอกภาษาไทย จากสถาบันราชภัฏสุรินทร์ ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการรับราชการ บรรจุแต่งตั้ง รับราชการเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 2542 ตำแหน่ง อาจารย์หนึ่ง ระดับ 3 โรงเรียนบ้านบัวมน เจริญราษฎร์อุทิศ สำนักงานเขตบางเขน สังกัดกรุงเทพมหานคร ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านตาแตรวทับดัด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 งานที่ได้รับมอบหมาย ครูที่ปรึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปฏิบัติการสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 สอนวิชาการงานอาชีพ วิชาประวัติศาสตร์ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมสาธารณประโยชน์ กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมชุมนุม โดยมีชั่วโมงสอน 30 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ การปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าดำเนินการวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อจัดทำคำอธิบายรายวิชา ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ โดยครอบคลุมเนื้อหาของหลักสูตร เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะ การเรียนรู้เต็มศักยภาพ ข้าพเจ้าดำเนินการจัดทำและพัฒนาหน่วยการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร ด้านที่ 2 ด้านการส่งเสริมและสนับสนุน ข้าพเจ้ามีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน ให้เป็นปัจจุบัน เพื่อใช้ในการส่งเสริม สนับสนุนการเรียนรู้ และพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนให้เกิดประโยชน์สูงสุด ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในชั้นเรียน มีการวิเคราะห์ข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคล มีการเยี่ยมบ้านนักเรียน มีการประชุมผู้ปกครอง ส่งเสริม สนับสนุนการเรียนรู้ และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน นอกจากนี้ ข้าพเจ้ายังใช้หลักกัลยาณมิตร และมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ มีความบริสุทธิ์ ยุติธรรม ทำงานอย่างโปร่งใส ปราศจากอคติ ยึดประโยชน์ของเด็กและส่วนรวมเป็นที่ตั้ง จึงประสบความสำเร็จในการทำงานเป็นทีม ได้รับการยอมรับจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เป็นแบบอย่างที่ดีต่อผู้ปกครองและนักเรียน ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร การใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา สมรรถนะวิชาชีพครู และความรอบรู้ในเนื้อหาวิชาและวิธีการสอน ข้าพเจ้าดำเนินการประเมินความรู้ ความสามารถ ทักษะในด้านต่างๆของตนเอง เพื่อนำข้อมูลมาวิเคราะห์ และจัดทำแผนพัฒนาตนเอง ที่สอดคล้องกับความรู้ ความสามารถ ทักษะ และคุณลักษณะของตนเอง องค์ประกอบที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทาย เรื่อง การพัฒนาแบบฝึกทักษะการอ่านจับใจความ เพื่อพัฒนาทักษะการอ่านจับใจความ สู่สมรรถนะการอ่านขั้นสูง กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ผู้เรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านตาแตรวทับดัด จำนวน 25 คน 80%ที่เรียนในรายวิชาภาษาไทย มีผลการพัฒนาทักษะการอ่านจับใจความที่ถูกต้องและผลสัมฤทธิ์เพิ่มสูงขึ้น จากการทุ่มเท พัฒนาอย่างเต็มกำลังความสามารถ ส่งผลให้ข้าพเจ้าได้รับรางวัลในรอบปีการศึกษาในด้านต่างๆ ดังนี้ รางวัลรองชนะเลิศเหรียญทองอันดับ2 ครูผู้สอนระดับมัธยมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย การประกวดคลิปการสอน เพื่อพัฒนาทักษะนักเรียนให้สอดคล้องกับคุณลักษณะผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ผู้ฝึกสอน รางวัลระดับเหรียญทอง ประเภทร้องเดี่ยว ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 โครงการส่งเสริมและพัฒนาความสามารถด้านภาษาไทย การอ่านจับใจความสู่สมรรถนะการอ่านขั้นสูง ด้วยเทคนิคเพลินเพลงวรรณกรรมภาษาศิลป์ ที่บูรณาการการเรียนรู้ ผู้ฝึกสอน รางวัลระดับเหรียญทอง ประเภทร้องเป็นทีม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 โครงการส่งเสริมและพัฒนาความสามารถ ด้านภาษาไทย การอ่านจับใจความสู่สมรรถนะการอ่านขั้นสูง ด้วยเทคนิคเพลินเพลงวรรณกรรมภาษาศิลป์ ที่บูรณาการการเรียนรู้ ผู้ฝึกสอน รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันกิจกรรมวรรณกรรมพิจารณ์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ผู้ฝึกสอน รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันกิจกรรมพินิจวรรณคดี ผู้ฝึกสอน รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันกิจกรรมคัดลายมือ ผู้ฝึกสอน รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันกิจกรรมการเขียนเรียงความ ผู้ฝึกสอน รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันกิจกรรมกวีรุ่นใหม่ การแต่งกาพย์ยานี 11 ผู้ฝึกสอน รางวัลรองชนะเลิศ การแข่งขันการท่องบทอาขยานทำนองเสนาะ ผู้ฝึกสอน รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันกิจกรรมจักสานไม้ไผ่ ผู้ฝึกสอน รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันกิจกรรมกระทงดอกไม้ ธูปเทียนแพ ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมินและแนะนำ ผู้ขอรับการประเมิน ขอน้อมรับคำแนะนำและนำไปปฏิบัติให้ดียิ่งขึ้น ขอขอบคุณมา ณ โอกาสนี้